สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้มีคนขอเกมนี้มาครับผม Buffalo Rising ของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนะเกมกระทิงดุครับผมหรือว่าควายดุของเรานั่นเองครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าผมอย่าลืมนะผมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครบ100 sub จะแจกครับผมอีกนิดเดียวผมช่วยกดติดตามหน่อยครับผมท่านผู้ชมนะลุย25,000ผมเลขสวยผมท่านผู้ชมนะ สุ่มไหม <laughs> ไม่ได้ถามเลยกดเลยผมท่านผู้ชมนะโอ้โห5 รอบผมท่านผู้ชมนะคูณ5ผมตาย ยอมรับสภาพเลยตานี้ครับผม ผมต้องยอมรับสภาพผมท่านผู้ชมนะ อุ้ย 16,000ครับผมท่านผู้ชมนะมา ว่ะ มาว่ะเพื่อนมาว่ะตัว A ต่อด้วยครับผมท่านผู้ชมนะมาว่ะเลข9ช่อง2นี่เพื่อนรัก ไม่มา ผมนึกว่าจะรับสภาพนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรครับผมขาดทุนนิดหน่อยครับผม เอาวาร์ปสวยๆเลข9โอ้ถ้าเลข9นะท่านผู้ชมนะถ้าเลข9ก็ได้เยอะนะท่านผู้ชมนะเพราะมันหลายตัวผม เลข9เพื่อนเลข9มาเถอะเลข9มาเถอะเลข9มาเถอะ เลข9มงคล เลข9เลข9ยังลุ้นอยู่ครับผม ตัวเอทั้งนั้น กำไรเฉยครับผมท่านผู้ชมนะ <laughs> ท่านผู้ชมกำไรเฉยครับผมมาเร็วไปไวอีกแล้วผมว่าจะต่อแล้วไม่ต่อแล้วผม <laughs> กำไร 12,000ครับผมท่านผู้ชมนะกี่นาทีวะเนี่ยโอ้โห3 นาทีครับผมท่านผู้ชมเลิกแล้ว ไม่เอาแล้วผมท่านผู้ชมนะผมนึกว่าจะเกลือผม5 รอบแล้ว <laughs> โอ้ยอย่างเกลือนึกว่าจะเกลือผมท่านผู้ชมนะ กำไรเฉยผม Luckyniki ของจริงๆนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะตามมาได้เลยครับผมท่านผู้ชมนะอย่างเดือดครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับผมจะแจกแล้วไปละ <laughs> ง่ายจัด